สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวลำสนธินะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการติดเชื้อโควิดนะครับของคนหนองรีที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่ กรุงเทพมหานครนะครับซึ่ง เป็นคนเกิดที่นี่นะครับแล้วก็เรียนจบที่นี่แล้วก็ไปมีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพนะครับในส่วนของผู้ติดเชื้อนะครับก็คือชื่อแป๊ะนะครับขอสงวนในเรื่องของชื่อจริงนามสกุลไว้แล้วกันนะครับเป็นคนที่ติดเชื้อเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วต้องเข้าสู่โรงพยาบาลโดยติดกันทั้งครอบครัวยกเว้นลูกสาวนะครับซึ่งต้องไปฝากให้กับข้างบ้านนะครับดูแลให้นะครับตนเองทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในส่วนของแป๊ะนะครับก็คือไม่ทราบว่าติดที่ไหนแต่ที่เล่ามานะครับก็คือในพื้นที่ต้องไปจับจ่ายตลาดร่วมกับในส่วนของแคมป์คนงานที่มีอยู่สิบกว่าแคมป์ในพื้นที่ที่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ วันหนึ่งก็มีอาการนะครับในเรื่องของการไข้ขึ้นสูงแล้วก็ประมาณ สองสาม วันนะครับก็มีอาการไม่ไม่ดีขึ้นนะครับก็เลยไปหาหมอแล้วก็ไปตรวจพบว่าเป็นโควิดสายพันธุ์อังกฤษนะครับแล้วก็ต้องรอผลนะฮะประมาณอีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับพอทราบผลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรอเตียงอีกสามวันตัวเองก็ต้องมากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ต้องแยกมุมกับภรรยาและลูกแต่ว่าในส่วนของการช่วยตัวเองเนี่ยช่วยไม่ไหวในส่วนของอุณหภูมิร่างกายนะครับสามสิบเจ็ดเกือบสามสิบแปดองศานะครับแล้วก็มีไข้ขึ้นสูงภรรยาก็ต้องไปช่วยนะครับในเรื่องของการ ป้อนข้าวหรือว่าพยุงนะครับก็เลยติดเชื้อไปด้วยนะครับสรุปสุดท้ายแล้วทั้งครอบครัวติดนะครับยกเว้นลูกสาวนั่นเองตอนนี้นะครับได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกทรมานมากนะครับเพราะว่าต้องนอนคว่ำ ตลอดการรักษานะครับแล้วก็เอ็กซเรย์เนี่ยฝ้านะครับที่ปอดเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ นอนคว่ำนะครับหมอจะให้นอนคว่ำแล้วก็ให้ยานะครับคุณหมอเนี่ยก็จะอยู่ห่างๆก็จะมีที่พยาบาลนะครับเข้ามาดูแลนะครับผ่านตรงนั้นมานะครับเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ตนเองเนี่ยร้องไห้เลยนะครับเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ ภรรยาแล้วก็ แม่ยายนะครับแล้วก็ญาตินะครับที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันนะครับต้องเข้าการกักตัวแล้วก็รักษาแล้วก็มีอาการเหมือนกันตอนนี้นะครับเห็นว่า ดีขึ้นบ้างแล้วนะครับแต่ตนเองก็มานอนอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ให้ข้างบ้านเนี่ยมาส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารให้ความรุนแรงนะครับมันเป็นอย่างไรบ้างแล้วการขาดเตียง นะครับ มันทรมานแค่ไหนนะครับขอนะครับที่เขาขอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเตียงโรงพยาบาลเป็นเตียงสนามก็ได้เพราะว่าจะต้องการที่จะแยก นะครับกับครอบครัวนะครับแต่ไม่มีนะครับก็ต้องมาอยู่ที่บ้านมาอยู่ที่บ้านก็ติดนะครับติดหมด เนี่ยคือปัญหานะครับของผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ปัญหาโควิดที่เป็นอยู่ในสังคมประเทศไทยเราทุกวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วก็ ในส่วนของแป๊ะนะครับก็ตอนนี้นะฮะก็คือต้องรักษาตัวอีกสิบสี่วันนะครับไม่ได้ไปทำงานครอบครัวไม่ได้ไปทำงานนะครับต้องหยุดทั้งหมดแล้วตัวเองก็ยังเป็นพนักงานที่ต้องกินเงินเดือนต้องเอ่อมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นการที่ค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของการใช้ชีวิตเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับกับในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของแป๊ะนะครับแล้วก็ฝากถึงคนลำสนธิด้วยก็ให้ดูแลตัวเองนะครับ เชื้อนะครับมันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็กระจายตัวไปมาก ในกรุงเทพนะครับวุ่นวายมากกับเรื่องของเตียงที่จะต้องรักษาพยาบาลแล้วก็เตียงสนามก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลนะครับช่วยกันนะครับดูแลแล้วก็เฝ้าระมัดระวังนะครับอย่าให้เกิดกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเพราะ ประสบการณ์ของแป๊ะนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนี้นะครับเป็นประสบการณ์ตรง นะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับ อ่ะเดี๋ยวนี้มึงเล่ามาเลยมึงเล่าตั้งแต่ต้นเลย มึงเล่ามาเลยว่ามึงเป็นยังไงบ้างมึงมึงอยากเล่าไงมึงเล่ามา
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะติดได้ยังไง
อ่า
เพราะว่าไม่ได้ไปที่เสี่ยงไหนเลยไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
คือไปทำงานเช้าไปทำงาน
อืม
ก็ห่อข้าวไปกินด้วยใส่ข้าวกล่องแยกกับที่ทำงานด้วยนะแล้วก็ไม่ออกไปซื้อข้าวกินข้างนอกด้วยไม่แวะกลางทาง อยู่ที่บ้านกลับไปทำงานเสร็จก็กลับบ้านกลับบ้านว่าถึงก็จะมาซื้อกับข้าวในตลาดอะไรอันเนี้ยไอชีวิตที่บ้านเนี่ยมันมันชิวๆปกติอะไปซื้อของจับจ่ายเงินอะไรเงี้ย คือสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากที่ตลาด เรื่องสตางค์เรื่องการพูดคุยเรื่องไปหยิบของอะไรเนี่ยคิดว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าพอเราติดเชื้อปุ๊บที่ทำงาน เราแจ้งที่ทำงานปุ๊บที่ทำงานไปตรวจทุกคนไม่มีใครติดเลย มีเราติดคนเดียวที่ทำงาน
เออ
เออนะส่วนที่บ้านเนี่ย ก็ติดทุกคนที่บ้าน
และไอ้บริบทที่ว่าคิดว่าจะไปติดที่ตลาดเนี่ยมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าแถวบ้านที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นตลาดใหญ่ บ้านเราที่อยู่เนี่ยเขาเรียกซอยบ้านใหม่เจริญกรุงแปดห้า ซึ่งตลาดอ่ะมันกว้างแล้วมันใหญ่ คือคือมีของขายเยอะนะแล้วทีนี้มันก็ใกล้กับแคมป์พักคนงาน ระยะห่างประมาณกิโลสองกิโลเงี้ยจากแคมป์พักคนงานพระรามสามขึ้นมา แล้วแถวนี้ก็มีย่านคนงานเยอะแยะคิดว่าคิดว่าประมาณนั้น
เอาเล่าตอนที่มีอาการ
มีอาการที่บ้านเริ่มจากวันศุกร์ จำไม่ไม่ผิดหรอก วันศุกร์ที่สี่ มิถุนายนนะวันศุกร์ที่สี่มิถุนา คือเลิกงานมาก็ปกติซื้อกับข้าวอะไรมากินกินข้าวกันดูทีวีกันแล้วก็ขึ้นนอน ทุกอย่างปกติทีนี้มันประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่ม มันหนาวมันเอ๊ะทำไมถึงมึนๆหนาวขั้นเนื้อขั้นตัวก็เลยลงมาวัดไข้ พอเราวัดไข้ได้สามสิบแปดกว่า
สามจุดแปด สามสิบแปดกว่าใช่ไหม
ใช่สามสิบแปดองศาน่าจะเป็นสามสิบแปดจุดหกจุดเจ็ดประมาณเนี้ย
แล้วตอนนั้นคิดไหมว่าตัวเองเป็นโควิดตัวเองคิดไหม
คิดแล้วด้วยว่าเรามีไข้ต้องเป็นโควิดแน่เลย ก็เริ่มทบทวนเองว่าเอ้ยไปทำอะไรมาที่ไหนยังไงเริ่มแยก
อืม
ที่บ้านเนี่ยปกติจะไม่ใส่แมสที่บ้านจะใส่แมสเฉพาะออกไปนอกบ้าน
อ่า
เราก็ต้องใส่แมสแล้วก็จะนอนนอกแล้วก็แยก
อืม
ทีนี้เริ่มแยกทุกอย่างเลยตั้งแต่วันที่สี่
อืม
คืนนั้นทั้งคืนไข้สูง
อืม
แล้วเราก็จะปวด ใต้รักแร้แขน
อืม
คอมันก็จะยกไม่ขึ้นมันก็จะหนักไปหมดเลย
อ๋อปวด
อ่า
อืม
ปวดตัวแต่เราก็ ไม่ไหว
อืม
คือไม่ไหวคือวัน วันที่ห้า
อืม
ใช่ใช่วันที่ห้านี่หยุดงานแล้วเพราะว่ามันสี่วันศุกร์
อ่า
ก็ไปหาหมอตอนเย็น
อืมอืม
เขาก็ให้ยาพารามากิน
อ่า
ใช้สิทธิประกันสังคม
อ่า
แล้วเราขอตรวจโควิด
อ่า
เขาบอกว่าจากการสอบสวนโรคไม่สามารถตรวจได้โควิดเขาไม่ไม่ได้ให้ตรวจทั่วไป
อ่า
แล้วเราอะไม่ได้อยู่กลุ่มเสี่ยง
อ่า
และถ้าตรวจตอนนี้ก็จะไม่พบเชื้อ
อืม
ต้องมีไข้สี่ถึงห้าวัน
อ่า
เสร็จแล้วเขาก็นัดเราว่าถ้าไม่ดีขึ้น ที่เอายาไปกินแล้วเนี่ยเขาก็มีให้ยามาถุงมีพารามียาลดไข้มี ยาอะไรมา
อืม
ถ้าไม่ดีขึ้นเขาก็บอกนัด นัดให้มาวันที่เก้า
อืม
จากที่เรากลับมาแล้วนะเรากินยาแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ
อ่า
มันจะไข้ไข้ไข้เริ่ม
เราเราแยกไหมตอนนั้นเราแยกนอนไหมแยกนอน
แยกแล้ว
อ๋อ
แยกเลย
อืม
เพราะเรามั่นใจเลยมีสองอย่างก็คือไม่ไข้หวัดใหญ่ก็เป็นโควิดแน่เลย
อืม
วันที่เก้าเนี่ยเราไปไปถึงเขาคัดกรองใหม่อีก
อืม
สอบสวนโรคใหม่ทุกอย่าง
อืม
เหมือนคือเรามาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกวันที่เก้าก็ไปตามคิวตามระบบ
อ่า อ่า
คนก็จะเยอะมากนะ
อ่า
เราเขาคัดกรองมาแล้วเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อ่า
เราไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเราไม่ไปสถานบริการเราไม่ได้ไปร้านอาหารมา
อืม
แต่ว่าเรามีไข้สูง
อืม
และมีการเหนื่อยหอบ
อืม
เขาจับเราเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์อ่า
ดูอย่างเงี้ยก็คือว่ายังไม่ต้องตรวจก็พอจะเดาๆได้แล้วเขาจับเราเอ็กซเรย์แล้วก็จับเราไปแยกห้องเอ็กซเรย์ห้องเอ็กซเรย์นี่ก็คือห้องโปร่งเลยไม่ได้อยู่ในห้องเขาจะลากเครื่องมาหาเรา
อืม อืม
ทีละคนทีละคนเลยตรวจเอ็กซเรย์เราก็ต้องมายืนอยู่กำแพงข้างนอกเลยโดดๆเลยเขาลากเครื่องมาหาเราเอง
อืม
รอผลเอ็กซเรย์ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล
อ่า
ก็จะนานหน่อย
อ่า
กว่าจะเสร็จผลเอ็กซเรย์ก็เย็น
อ๋อเย็นเย็นวันเย็นเย็นวันที่ไปตรวจเลยใช่ไหม
จนหมอที่ เย็นวันนั้นเลย
อ่าอ่า
แต่ผลเอ็กซเรย์ยังไม่ออกผลเอ็กซเรย์เราออกห้าโมง
อ่าอืม
หมอเวรมาถึงก็มาดูผล
อืม
ก็ให้ยาอีก
อืม
แล้วทีนี้ความใกล้เคียงก็คือว่าปอดมันเป็นฝ้าแล้ว
ปอดเป็นฝ้าแล้วเอ็กซเรย์แล้วปอดเป็นฝ้าแล้ว เรารู้วันนั้นเลยใช่ไหมวันที่วันที่เก้านี่คือรู้แล้วปอดเป็นฝ้า
รู้แล้วหมอก็คงจะรู้แล้วว่าเรา
เป็นแน่นอน
เป็นแน่นอน
แต่ว่าผลยังไม่ออกคือผลยังไม่ออกแต่ว่าเห็นเป็นฝ้าแล้วเป็นแน่นอน
เป็นฝ้าแล้วหมอเอ็กซเรย์ผลเอ็กซเรย์ที่ออกมาหมอก็บอกว่ามันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า อ่า
ที่จริงอ่ะเราวันที่สิบเราต้องตรวจเลยใช่ไหม
อ่า
แต่วันที่สิบคิวเต็มหมดแล้ว
อ๋อ
รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเราได้ตรวจวันที่สิบเอ็ด
ก็แสดงว่าวันที่เก้าเราเนี่ยเรารู้ละว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเราเป็นแน่นอน
แน่นอนแล้ว
แล้วแล้วคืนวันที่เก้าล่ะไปกลับไปบ้านแล้วยังไง
คือวันที่เก้าก็เราต้องกลับบ้านมานอนบ้านอีก
อ่า
ทำเหมือนเดิมก็นอนรอกินยาเหมือนเดิม
อ่า อ่า
แล้วก็อีกวันหนึ่งผลถึงจะออกเขาก็โทรมาแจ้งผล
วันที่สิบสองผลผลออก
ใช่ผลก็ออกเขาโทรมาแจ้งผลไปนั่งรอกันเหมือนตามร่มไม้อะ
อ่า อ่า อ่า
เพราะมันจะเป็นเต็นท์ ที่ศูนย์โควิดอ่ะ
อ่า
แล้วผลก็ออกมา
อืม
เราก็ยังไข้อยู่นะ
อืม
แล้วเราเริ่มหายใจไม่ได้
อืม
เหนื่อยง่ายเราลุกไม่ได้แล้วตอนนั้นคือลุกไม่ได้แล้ว
อืมอ่า
ไอแล้วมันจะเก็บคอมันก็จะกลืนไม่ลงน้ำรองน้ำลายแห้งคอแห้งหมดเลยแล้วทีนี้มันมีอีกอย่างคือมันถ่าย
อ่า อ่า
มันท้องเสีย
ท้องเสียอ๋อเป็น
พอท้องเสียพอถ่ายปุ๊บ เราจะออกจากห้องน้ำไม่ได้เราเราจะไม่ไหวเลย
อืม
จะเริ่มถ่าย
อืมอืม
เออ
อ้าวแล้วแล้วกลับมาบ้านทำไงกลับมาบ้านวันนั้นวันนั้นกลับมาบ้านแล้วยังไงอ่าแล้ว
พอผลออกมา ก็นอน อ๋อแยกห้องนอน
แล้วที่ที่บอกว่าที่บอกว่าคือแฟนเป็นเพราะว่าเพราะว่าต้องใกล้เราเนี่ยเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
แฟนเป็นเพราะว่าแฟนต้องมาพาเราเข้าน้ำ
เออ
ต้องละพยุงเราออกมาบางทีนอน
เออ
ต้องมาปลุกกินข้าวต้องมาเช็ดตัวเพื่อให้ไข้ลด
อืม อืมก็คือว่าแฟนก็รู้แล้วว่าเราเป็นแต่เราก็ก็คือก็ต้องก็ต้องดูแลกันใช่ไหม
ผลน่ะรู้แล้วแฟนรู้แล้วแฟนก็จะใส่ถุงมือป้องกัน ใส่ถุงมือยางนะ
อ่า อ่า
ใส่หน้ากากใส่
อ่า
เฟซชิลด์
อ่า
ก็แล้วก็เอาน้ำมาเช็ดตัว
อ่า
เพื่อให้ไข้ลดว่าเรารอ
อ่าแล้วแล้วตอนนั้นลูกอยู่ไหนตอนตอนนั้นลูกแยกไปแล้วลูกอยู่ไหน
ลูกก็จะอยู่อีกห้องหนึ่ง
อ่า
ที่บ้านก็จะเป็นสองห้อง
อ่า
ใส่แล้วสองชั้น
อืม
ลูกก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งเราก็อยู่อีกห้องหนึ่งเราแยกตั้งแต่วันแรกที่เราไข้เลยคนที่บ้าน
อืม อืมอืม
เพราะว่าที่นี่สถานการณ์ที่เนี่ยที่กรุงเทพเนี่ย ถ้ามีไข้ปุ๊บสถานการณ์ทุกที่เขาจะรู้ว่าเราเป็นโควิดไม่ว่าที่ไหน
อืม อืมอืม
ถ้าวัดปุ๊บอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า
รู้แน่นอน
ไม่ว่าเซเว่นอ่าเป็นเป็นโควิดแน่นอนคือเขาจะบอกเลยว่า
อ่า
คือโควิด
อืม แล้วแม่ยายกับพี่สาวเนี่ย มารู้ผลทีหลังเราหรือว่าเป็นพร้อมๆกับเราหรือว่ายังไง
มารู้ผลที่หลังรู้ผลที่หลังแฟนอีก
อ๋อรู้ผลทีหลัง แต่แต่คนในบ้านนี่คือทำใจแล้วว่างั้นเถอะก็คือยังไงก็ก็ติดไหมหรือคุยกันไหมได้คุยกันไหม
ใช่ คุยคุยกัน
เออ
เราก็พยายามป้องกันเพราะว่าเราป้องกันคนแก่ไง
อ่า
เออยายเนี่ยอายุแปดสิบแล้วแล้วมีโรคประจำตัวด้วย
เออ
คือเราไม่อยากให้เขาติดไง
อ่า
คือถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันนะไม่ว่าจะอยู่ห้องไหนอะโอกาสติดอะ น่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอะ
อ่า
มันมันก็ต้องมีหลุดรอดได้มันก็ต้องมีอะไรได้นี่ใช้แอลกอฮอล์ใช้มีทั้งแอลกอฮอล์ฉีดพ่นมีทั้งเจลแอลกอฮอล์
อืม แล้วตอนนี้ได้ได้คุยได้ได้คุยกับแฟนไหมได้ได้โทรหากันไหมได้อะไรไหม
เราก็ได้ต้องโทรกันโทรหากันทุกวัน
อ๋อลูกนี้แยกออกไปลูกนี้แยกออกไปไปอยู่บ้านญาติเนี่ยไปอยู่ข้างบ้านเนี่ยตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่วันของวันคนสุดท้ายที่ออกจากบ้าน
อ๋อ
ก็คือป้าคนแรกก็คือแฟน
อ๋อ อืม
แฟนติดต้องแยกแฟนก่อน
อ่าแยกแฟน
วันที่เราเป็นเนี่ยเราไปตรวจแล้วบ้านเราไปตรวจทั้งบ้านไม่มีใครติด
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะมันอย่างรอบแรก
อืม
คนที่ติดคนแรกเลยคือแฟน
อืม
ผลตรวจของมาทุกคนออกมาคือแฟนติดก่อน
แฟนติดก่อน
แฟนก็รอรถพยาบาลแล้วแฟนก็ต้องไปอ่าพอไปเสร็จ
ไป
สองสามวันคุณยาย
อ่ายาอืม
พอคุณยายไปได้สองสามวัน ป้า
ป้า
ที่แฟน
อ่า
ก็ไปเหมือนกันมีไข้ตัวร้อนเหมือนกันคืออาการสติเดียวกันเลยเริ่มจากมีไข้ก่อนอ่า
ก็เป็นเหมือนกัน เหมือนอาการเหมือนกันเลย อ่าอ่า
เริ่มไม่ดีขึ้น
อ่า
เราก็เอาลูกสาว ตอนนั้นลูกสาวตรวจแล้วด้วยครั้งแรก
อ่า
ลูกสาวเริ่มไปตรวจ รอบที่สอง
อืม
ตอนยาย
อืม
ก็ผลออกมาก็ไม่ติด
อืม
พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ฝากลูกสาวไว้เลยเพราะว่าป้าคนสุดท้ายติดแล้ว
อืม
ไม่สบายแล้ว
เขาเขาเขาดูแลดีไหมแล้วเขาเต็มใจที่จะรับลูกเราไปไปดูแลไหม
ใช่เพราะว่าเขา คือเขาเลี้ยงมาเล่นด้วยกันมาตั้งแต่สามขวบ
อ๋อเขาเลี้ยงมา อืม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 เข้าใจ
เออตั้งแต่เล็กนี่เขาแปดขวบแล้วคือตั้งแต่เด็กๆเขาก็ไปวิ่งไปวิ่งมาเล่นกันอยู่อย่างนี้เพราะบ้านติดกันไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อ โอเค อ่าอ่า อ่าอ่า
เออตั้งแต่เด็กแต่แค่ว่าไม่ได้ไปนอนค้าง
อ่า อืมอืมอืม
ทีนี้ก็แค่เพิ่มเพิ่มไปนอนค้างไปอาบน้ำกินข้าวที่นั่น
อ๋อจะมาถามตอนที่ว่าพอตอนรู้แล้วแล้วตอนที่ว่าเราจะขอเตียงเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยว่าพอเรารู้แล้วเราเราจะเข้าโรงพยาบาลละ เออมันเป็นยังไงบ้าง
คือความยุ่งยากมันอยู่ตอนที่ตรวจ
อ่า
กฎหมายบังคับว่า สถานที่ที่รับตรวจ สถานที่นั้นจะต้องเป็นคนหา
อืม
เตียง
อืม
หรือว่าต้องรับ เข้ารับการรักษา
อืม
เพราะฉะนั้นความยากก็คือไม่มีที่ไหนรับตรวจ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้ เคสนี้คือเคสของแฟนน่ะตรวจไม่ได้
อ่า
เราก็เลือกหาด่วนที่สุด
อ่า
ก็ทีมทุกคนหาไม่ว่าเป็นที่ทำงานของแฟนหรือของใคร
อ่า
เขาก็ช่วยหา เราก็ไปได้ที่ที่จริงอ่ะโรงพยาบาลเอกชน
อ่า
ซึ่งเราต้องมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเอง
อ่า อ่า
พอเขารับตรวจนั่นแสดงว่าเขาต้องมีเตียงให้เรา
เขาต้องมีเตียงให้เราอ่า
เขาก็รับเราตรวจปุ๊บ
อืม
เขาก็ทิ้งระยะประมาณสามวัน
อืม
เพื่อที่จะหาเตียงให้เรา
อ่า
เขาก็ได้เตียงโอเคก็จบ
งั้นถาม เอาเคสเราอ่ะเอาเคสเราตอนที่พอ พอจะเข้าโรงพยาบาลน่ะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเนาะวันวันวันรู้ผลวันที่สิบสองถูกไหม
ใช่
อ่าแล้วแล้วคราวเนี้ยเราเข้าโรงพยาบาลได้เลยไหมวันที่สิบสองอ่ะ
ไม่ได้
อ่าครับ
เราค้างอีกคืนหนึ่ง
อ่า ค้างที่บ้านกลับมาที่บ้านอีกคืนนึง
เราได้เข้าวันที่สิบสาม ใช่เราได้วันที่สิบสาม
อ่า
ประมาณสองทุ่มทุ่มกว่าๆ
อ่า
เขาถึงมีรถมารับ
อ่าแล้วพอเข้าไปโรงพยาบาลแล้วเขารักษายังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เข้าไปโรงพยาบาลทีแรกเลยเราก็เราจะเข้าไปที่ ไอ ซี ยู
อืม
เพราะว่าเราไม่ไหว ก็เกาะกำแพงเดินแล้วอ่ะเราเดินไม่ไหวแต่ว่าเขาจะไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเพราะว่ามัน มันจะเป็นโซน
อืม
ที่ต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะ
โซนช่วยเหลือตัวเองอ่าอ่า
จะอยู่ในห้องแล้วครับ ใช่แล้วเขาก็ประเมินอาการก่อน
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ปอดเข้ามา
อืม
ก็มาให้หมอดูว่ามีอะไร เขากลับมาอีกทีเขาก็มาให้ยาทีนี้เขาก็จะมาฉีดยาให้ให้ออกซิเจนแล้วให้นอนคว่ำ
อืม
ก็อยู่อย่างนั้นให้นิ่งๆอยู่งั้นนอนคว่ำให้ตลอดให้เยอะที่สุด
อืม
นอนเท่าที่เราจะทนได้
อืม
แล้วก็พลิกตะแคงออกมาแล้วก็กลับไปนอนคว่ำใหม่
อืม อืม
อยู่อย่างนั้นประมาณสามวัน
สามวันรู้สึกยังไงมั่ง
โอ้โหนอนน้ำตาไหลทุกวันร้องไห้ทุกวัน
อืม
ย้อนคิดเหมือนกันว่า ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะเราหายใจไม่ได้เลย
อืม แล้วเราคิดถึงอะไรตอนนั้นตอนนั้นที่เราอยู่ในโรงพยาบาลเราคิดอะไรมากที่สุด
คือพยาบาลบอกเราว่า
มันมัน
เอ่อเชื้อ ลงปอด
อ่า
อืมแล้วก็มันทำให้เราหายใจไม่ได้
อ่า
ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองในการนอนคว่ำเราก็จะไม่หาย
อ่า
เพราะถ้าปอดมันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยมันมันก็หายใจไม่ได้ถ้าเราหายใจไม่ได้เราก็ไปทำอะไรไม่ได้
หายใจไม่ ทำอะไรไม่ได้อืม
เออพอเราพูดงั้นเราก็น้ำตาไหล
อืม
เพราะเราหายใจไม่ได้
อืม
นอน เจ็บก็นอนเจ็บหน้าอก
อ่ะ อ่าแล้วคราวนี้ถามหน่อยมันกระทบกับชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
มันก็กระทบทั้งหมดอ่ะครอบครัวเนี่ยไม่มีเลยไม่ไม่เหลือแล้ว
อืม อืม
ก็ต้องไปติดหมดเลย
อืม
อยู่โรงพยาบาลหมดงานก็ต้องหยุด
อ่า
ที่หยุดงานมาเป็นเดือนแล้ว
อ่า
ที่บางส่วนก็ต้องเอามาทำ ตั้งแต่กลับมานี่เขาก็เอาให้งานมาทำ
อ่า
คอมมาไว้
อ่าสุดท้ายสุดท้ายว่า อยากจะอยากจะให้ฝากให้ฝากนิดนึงให้ฝากถึง ถึงคนคนอ่ะบ้านเราแล้วกันเนาะคนหนองลีคนลำสนธิหน่อยให้ดูแลตัวเองยังไง
ก็ ต้องดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ
อืม
เพราะว่าโรคนี้มันไม่แน่นอนว่าบางทีเราระมัดระวังตัวที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
มันมันก็อาจจะพลาดได้
อืมเจอมากับตัวแล้วเนาะเจอมากับตัวเลย
ทุกอย่าง เริ่มมากับตัวเอง
อืม
ไม่รู้ว่า ทอนเงินสตางค์หรือว่าเราหยิบของมาเราหยิบถุงมา
อืม
ว่าอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
เราก็คิดไม่ออกเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราติดได้ยังไงไม่ได้ไปที่เสี่ยง
อืม อืม
ไม่ได้ไปที่ไหนเลยห้างไม่ได้ไปเลยซื้อของก็ไม่ไปซื้อเลยเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้
อืม แล้วอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแม่กับน้องที่อยู่ที่เนี่ยที่หนองลีเนี่ย เขา
อ๋อนี่เป็นห่วงมาก
เออ
เพราะว่า ยิ่งบ้านนอกเนี่ยยิ่งกลัวมาก
อ่า
ผมอยู่กรุงเทพนะผมติดเชื้อที่บ้านนี่ไม่เกี่ยวเลยนะ
อ่า
ไม่ได้กลับบ้านเลยไม่ได้กลับบ้านมาเนี่ยจะสองปีแล้ว
อ่า อ่า
เออไม่ได้ไปเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นที่บ้านเนี่ยที่บอกว่าที่บ้านนะไม่ไม่เกี่ยวนะไม่ได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวข้อมูล
อืม อืม อืม
ทั้งหมดเดี๋ยวให้หมายแจ้งให้ด้วย
อืมอืม
เวลาเออมีข้อมูลประชาสัมพันธ์ออกไปแต่ว่าที่บ้านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวแล้วเขาก็เป็นห่วงมากอะนะ
อืม ไม่ได้เกี่ยวอ่า อ่าอ่า
โทรมาถามโทรมาคุยทุกวันโทรตั้งแต่อยู่ ไอ ซี ยู แล้ว
อ่าอ่าอ่าเออ
เออทุกวันคุยกันทุกวัน
อ่ะโอเค
เอ่ออัปเดตอาการทุกวัน
เอออ่ะโอเคก็ทำไงก็อยากให้หายไวๆเนาะแล้วก็ให้ทั้งครอบครัวหายไวๆแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติเนาะ อ่าก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ผ่านผ่านคือผ่านความเป็นความตายมาว่างั้นเถอะ
ใช่
เออแล้วไม่ได้ผ่านคนเดียวด้วยนะผ่านทั้งบ้านก็อยากให้อยากให้ผ่านได้ทั้งบ้าน
ใช่เพราะตอนนี้ที่ครอบครัวก็ยังไม่ได้ออก
เออ
เลย
เออก็ก็ก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็อ่าก็คงจะฝากไปถึงคนคนหนองลีคนลำสนธิด้วยว่าอันนี้คือเคสตัวอย่าง
ยังอยู่ โรงพยาบาลอยู่เลย
ของคนบ้านเราแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ต้องย้ำก่อนว่าไม่ได้มาที่นี่แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ อ่าไม่ได้อยู่ที่นี่ก็คืออยู่ที่กรุงเทพอ่าแล้วก็ไม่ได้มาสัมผัสพื้นที่สองปีแล้ว อ่าโอเคขอบคุณแป๊ะเนาะอ่าแล้วเดี๋ยวยังไงอ่าขอให้หายไวๆโอเคครับสวัสดีครับ
เออ โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ